ไปไหนของมันวะอีเข mm ี hmm. ้ยม <illa ises> ึงพูดเขี้ยอะไรกันนะอีเขี้ยจะเสือเรื่องของกูว่ะอีเขี้ยอันนี้เล่ให้ผมเสือคือเปิดเรื่องเขี้ยอะไรกันถอยบนไส้พี่โลเกมึงก็ปากก็ไม่ได้เกมไอ้ควายสุดท้ายมึงก็เป็นเกมและสุดท้ายที่เราก็กาเป็นเกมเดี๋ยวก่อนนะกูเป็นเกมนั่นหรอ มึงพยาตาซอยคอนเนอร์ตะโกนหาพ่อมึงดีไอ้ควายมึงมาช่วยกูก่อนอีเฮียบัคโคลเฮียเกดี้นี่ยมาตอกโซ่กล้วก็กูกลายเป็นปกติเนี่ยนะเียตอี้เสียสติแล้วมีสแนร้อยสอร้อยนี่เฮียนนควายพวกมึงชอบตะโกนหาพ่อมึงดีมีสแกนใส่เลยดูนี่สิดูในดวงจันทร์นั่นน่ะมันมีเลขหนึ่งอยู่อะไรก็ไม่รู้ค่ังไงตอนะ ไปควายแล้วนะเป็นเฮียแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นเฮียแล้วเมื่อไหร่นะไอ้ควายเดี๋ยวกูเอาหม้อยัดปากใส่มือมั่งเลยนะไอ้ควายเดี๋ยวสัมชัย ดูเหมือนว่าอาทิตย์ที่แล้วมันน่าจะฝนตกอ่นนะนะหนังค้าน่าจะหลุดออกมาเลยนะโอเค ตอนนี้กูไม่แน่จะเสียเวลาแบบนี้สินะกูมีเศษดวงอาทิตย์อยู่พวกมึงอะ่ะต้องไปต่อสู้ดวงที่เป็นดินหลังคานะพวกมึงจะได้ไม่ฝนตกกันบอบบี้รับพทชมึงรับไปเลยเฮียมึงรับไปเลยเฮียแล้วก็ไปต่อซะอก่อนที่โลกจะร้อนมากกว่าเด็ขอบคุณนะเฮ้เฮ้แต่กูรับไม่ได้นะไปติดก,ก,ก่อนนะมึงคิดว่าเป็นเกย์มากเลยเหรเฮีย กูกูคิดว่าน่าจะเป็นเกณฑ์เกณฑมากเลยเนาะมึงนั่นแหละเป็นแกนนะไอ้ควายงอมึงชอบตอกก้นสซ่ก้นเอ็นแต่มึงมึงทำไงวะกระเพามึงเป็นเฮี้ยอะไรบ้างไหมไอ้ควายงอมึงก็รับไปเซ่ไอ้เคียเพล่โลโอเคได้มึงเป็นเฮียอะไรบ้างไห้สัตว์มึงโดนเกลียวเคียบโดนเป็นงอนงอนเกลียวเทียบยังไม่ได้ปริหามเกล้าามเนาะนะของขวัญสหรับมึงตอนนี้มึงได้รับเศษดวงอาทิตย์ไปแล้วล่ะไอ้ควาย ว้าวดีมากๆเลยเพลโลตอนนี้พวกมึงได้บ้โอเคกูเพิ่มเมื่อมึงก็ไดไอีควายนกล่อบุ๊ตอนนี้มึงเนี่ยในตัวสองตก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 ไม่ทำไมกูต้องอยู่ในพอสเนี่ยมันเนียมากเลยนะแต่ตอนนี้เธอปลักใจมากเลยที่เธอได้อยู่สองตอนนี้พวกมึงได้เป็นเกย์ได้ละอีควายเออกูกอกนั่นเหรอช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช ออกได้ยังไงเนี่ยแต่กูไปฟาร,ร์มาซิพ,พ,พีคนสุดท้ายเลนะเนี่ยอามัดไปพรอฟของเ่าพวกนางกนเอาไปเทอเธอรี่อ,อ,อวไป <laughs> <laughs> ม core, ึงหุบปากกอดอีควายไม่งั้นอยู่กูตกมือมากเลยเออมึงคิดว่ามันเป well. e ็นเกย์มากเลยหรอมึงเป็นที่อะไรพอได้แล้วมึงหุบปากกอดอีควายมึงนั่นแหละเป็นเกย์นั่นแหละแต่ตอนนี้พวกมึงเป็นเพื่อนกันได้แล้วสินะแต่ตอนนี้ต้องปีชารลตที่แย่มากๆแต่ชาเลนในวันนี้ก็คือเข้าไปในความฝันของเพื่อนนะเด็กคนหนึ่งและตอนนี้ต้องเข้าไปหาพ่อมึงตายแล้วหล่นนะแต่ถ้าปอบเขาไปได้ต้องหา คนที่สุดท้ายที่จะได้ออกงานโตก๊ตกราบเจ้า